ค๊อบบี้ เมนู ผู้เล่นรถไฟเหาะที่ยังคงรอการแสดงตัวในแมนยู เรื่องราวของค๊อบบี้ เมนูผู้เล่นรถไฟเหาะที่มีความสามารถและความรุนแรงที่ไม่สามารถเห็นได้จากผลงานบนสนามในฤดูกาลนี้ ช่วงนี้ค๊อบบี้ เมนูยังไม่ได้เข้าร่วมเล่นเป็นตัวจริงในเกมใดในลีกเพรียวเล็กๆแม้แต่เดียวซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสารแต่เขาก็ได้รับโอกาสเป็นตัวสำรองในเจ็ดนัดและเวลารวมกันไม่ถึงสองชั่วโมงเท่านั้นทำให้เรารู้สึกว่าความสามารถของเขายังไม่ได้มีโอกาสแสดงตัวออกมาเต็มที่ แต่ถ้าจะเห็นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่แล้วค๊อบบี้ เมนูยังเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญกับทีมชาติอังกฤษแต่ผลงานในฤดูกาลนี้ความสามารถของเขาเหมือนได้รับการลดลงและเขาก็ดันชอบเล่นยากๆทำให้ผู้รับมอบหมายต้องหาแนวทางในการใช้งานเขา กับสูตร สามถึงสี่ถึงสองถึงหนึ่ง ของรูเบน อโมริมที่มาแทนตำแหน่งพ่อใหญ่ทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้ค๊อบบี้ เมนูถูกทดลองใช้งานในตำแหน่งต่างๆจากเบอร์หกถึงฟอลส์เก้าแต่เบอร์หกไม่เหมาะเท่าไหร่เนื่องจากไม่ใช่ตัวรับที่เหมาะสม เบอร์แปดถือเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมสุดกับเขาแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสเพราะมีบรูโน่ แฟร์นันด์ที่เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าและเบอร์สิบก็มีตัวเลือกอื่นๆที่มีความสามารถมากกว่าเช่นมาเตอุส คุนย่าและเมสันเมาส์ ถ้าเรามองในสายตาทั้งสั้นและยาวจะเห็นว่าค๊อบบี้ เมนูเป็นผู้เล่นเบอร์แปดที่มีความสามารถในการเชื่อมเกมด้วยการเคลื่อนไหวที่มีเสน่ห์และคล่องพลางทำให้เกมหมุนเวียนและลื่นไหลอย่างสม่ำเสมอ วิธีการเล่นของเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนเห็นเฟรงกี้ เดยองที่เคยเป็นผู้เล่นทีมแมนยูไนเต็ดแต่ยังไม่ได้มีโอกาสแสดงตัวเต็มที่ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเขามีความสามารถที่ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาเต็มที่ค๊อบบี้ เมนูที่เป็นนักเตะเยาวชนกลับเป็นส่วนเกินของปีศาจแดงที่มีผู้เล่นเริ่มตรงสเปคและเข้าใจระบบ สามถึงสี่ถึงสองถึงหนึ่ง มากขึ้นทำให้เขามีโอกาสในการแสดงตัวน้อยลง การที่ค๊อบบี้ เมนูต้องแย่งตำแหน่งกับบรูโน่ แฟร์นันด์ที่เป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญกับทีมและการที่แมนยูไนเต็ดกำลังจะเปิดตัวเลือกใหม่ในตำแหน่งนี้เช่นเอลเลียต แอนเดอร์สันหรือกาลอส บาเลบาทำให้โอกาสของเขาเพิ่มขึ้นอีก แต่เมื่อพิจารณาวัยของเขาที่ยังเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีและความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมและแสดงตัวทำให้เรารู้สึกว่าเขามีโอกาสในการแสดงตัวในอนาคต แต่ถ้ามองไปที่ผู้เล่นรุ่นใหม่ๆที่มีความคิดแบบแง่และอยากย้ายทีมจะทำให้เรารู้สึกว่าเขามีความเป็นไปได้ที่จะไม่สามารถแสดงตัวได้อย่างเต็มที่และต้องการความสนใจจากผู้รับมอบหมายเพียงเท่านั้น เพียงแต่ว่าค๊อบบี้ เมนูจะมีความสามารถแบบเดียวกับมาร์กัส แรดฟอร์ดหรืออเลฮานโดร กานาโชหรือเปล่าก็ยังเป็นเรื่องที่น่าสงสารและน่าสนใจ ขอให้เขามีโอกาสแสดงตัวเต็มที่และไม่งแงในการเล่นเพื่อทีม ข้อมูลและภาพ เกทีมีจีส บาย บบูบูรณิตรัตนวิเชียร